สบายดีมดุตุคนกลับมาเหตุทิพสลาพิเศษใหม่พอคลิปบางแล้วนี้อธิบายสับสนโพดผู้ฟังเข่าใจยากนี่คือสลาพิเศษของลาวเอา สระไอไม้มายสะไอไม้มวลสระเอาสระอัมม <jack leigh> ีสีโตนี่คือสละธรรมดาพวกอะอาอีอีเออืออูอเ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 โอออเออเออยเออออวนี่เสระธรรมดา และก่อนจะหูจักจุดพิเศษของสลาพิเศษใดเขาก็ต้องได้หูจักถึงตัวสะกดต,ตัวสะกดพื้นฐานมันมีแปดตัวคือตัวกอดอบองยนอมอวอสลาธรรมดากับสลาพิเศษมันแตกต่างกันแนวใดแม่นย้อนตัวสะกด ลาธรรมดา,มาใม้เถึงสลาที่โบท่านอิ่มโตสามารถนำใส่ตัวสะกดเขาประกอบได้แต่สลาพิเศษไอไออาอั I I A o A M, มเมนสลาที่อิ่มโตแล้วซึ่งมันมีตัวสะกดอยู่น้ำมันตายโทแล้วบทสามารถ,ถตื่มตัวสะกดได้อี ออามาทำความเข้าใจที่มาของเสียงของตัวสะกดพิเศษของสระพิเศษสระพิเศษไอไอเอาอแมนสังกัดอยู่ในสระเสียงสรนที่มาของเสียงไอ เาหูว่ามันอยู่ในสละเสียงสัตว์มันก็ต้องมีที่มาของสละเสียงยาวของมันนางนั้นสละเสียงยาวของมันก็ต้องแม่นกำกัดโดยสละอาสละเสียงสัตว์แม่นจำกักดโดยสละอาอย่างเอาได้บอกกันในคลิปผ่านมาเกี่ยวกับในการไม่โกง เสียงสัน่นเสียงไอเนนอนเสียงยาวมันกรต้องเป็นเสียงไออ,อาไอไอดังนั้นเสียงไอมันกรต้องเป็นสระอาสะกตด้วยตัวยอถามันจะเป็นเสียงสัน่นมันกรต้องสะกดด้วย ตัวอยอคือการแต้ว่าเมนสละอะ่ะท,ทางมันจะเป็นไอไอเป็นสละอะสะกดตัวอยอแต่สละอเมื่อมีตัวสะกดมันจะเป็นในกรรมดังเดียวกับสละเอามันเป็นเสียงสัตว์เสียงยาวมันกตอง เป็นสระอาวกำกับด้วยสระอาเขียนสันกระต ong กำกับด้วยสระอาดังนั้นอาวอ,าวาอ,อาว้ามกระต ong สระอ้าตะกุดโดยตัววอมันจะเป็นสระเสียงสันใดทิงเฮาเห็นอยู่ในเดี่ยวนี้นี่มันข้าของสระอาว เทาของเสียงมันแมนตัววอรกระเบียกลางส่วนสลารรมเป็นเทียงสัวนเสียงยาวมันกระตองอามทางนั้นอามมันต้องอาสะกดโดยตรงมองเสียงสั่มันกระตองอาสะกดโดยตรงมองมันจึงเป็นอามนี่แมนสลา เสียงอํานี่แมสละเสียงเอานี่มนสละเสียงไอแต่ให้เข้าเข้าใจง่ายๆคือทางในอธิบายผ่านมาว่าสละพิเศษมันบสสาม,มารถสะกดกับตัวสะกดได พอมันพี่พญชนาสะกดตายโตแล้วคือเสียงไอเมนตุยอเสียงออมเมนตัวอและเสียงอัมเมนตมอทั้งตัวอย่างอยู่นี่นี่เมนตัวสะกดพื้นฐานกอดอมกออดอบอยนมบ ถามันเป็นเสียงสันแมนสลาแม่ถามมันเป็นสลาธรรมดาแมนเป็นสลาที่บทันอินมโตหมายถึงว่าสามารถประกอบกับตัวสะกดได้ตัวอย่างอ่ะอันนี้เอาเสียงสันว์เอาเจอปอออีกอือ,อ,อ,เ,อเอาเอามาเพราะมันจะย,ยาวโคต เอาตัวอยา่างออันเดียวส่วนเสียงยาวมันเอามาหมดอะอาอีอืออเอเอโออเอเอเออออมันสามารถผสมกับตัวสะกดได้หมดเพราะว่ามันมาโบทันมีตัวสะกดมันโบทันมีพยัญชนะสะกดโบทันอิ่มโต ตั้งสระอัคือเอาเดบัลมาแต่เฮาผสมตัวกรสกดมันก็จะเป็นืน่อนี้เป็นมันสกดลใดเป็นอักถ้าสะกดใส่สระอัมันก็เป็นอักตัดสกดใส่ตัวอีมันก็เป็นอีถ้าสะกดใส่ตัวอือมันก็เป็นอือเป็นอูเป็นเอเป็นแอ ป็นอถ้าสะกดใส่ตัวออมันก็เป็นออกตัวอสามีตัวสะกดมันจะเปลี่ยนหูมาเป็นสระอมันเป็นพยัญชน,นะออกสระออมันจะเปลี่ยนหูมาเป็นตัวอถ้าเออผสมสะกดตัวกอมันก็เป็นเออเอียง มันจะคือเปลี่ยนหูท้ามสะกดมันจะเป็นอันนี้เป็นเดียกสะกดกับตัวยอเฟือกเอือ้อตาสะกดมันก็เป็นเอือกออวสาสะกดมันก็เป็นอว่อันนี้แปลว่ามันสะกดได้สระธรรมดา แตสลพิเศษมันมันสะกดบ่ได้ตัวอย่างห้องสีใส่ตุกกอมันสะกดกับบ่ได้สีใส่ตุกกอมันสะกดกับบ่ได้สลายสลายสละเอาสีใส่ตุกกอมันสะกดกับ่ได้สลามสีใส่ตุกกอมันสะกดก็บ่ได้เพราะว่ามันมีตัวสะกดอยู่ในตัวของมันแล้วมันจึงใส่สะกดบ่ได้ ตัวสะกดของไอ้มันก็แม่ตัวย่อคือเดียวเป็นตัวนี้ตัวสะกดของไอตัวนี้ก็แม่ตัวยอเหมือนกันตัวสะกดของอวก็แม่ตัวนี้ตัววอตัวสะกดของอัมก็แม่ตัวนี้ตัวมอ ดังนั้นมันมีตัวสะกดต,ตายตัวแล้วตัวอื่นที่มันสะกดบร่ได้เขียนได้แต่อ่านบอ่ออกได้กับแปว่าสะกดบร่ได้เขียนได้แต่อ่านไอคือเก่าอ่านเอาคือเก่าอ่านอ่อมคือเก่า ่วนตัวย่อตัวอตัววอที่เราเห็นในสละธรรมดาที่เห็นในสระเอียสระเอือสระอวนี่ตัวย่อตัวอตัววอนี่แมันมาในนามสละบม่ได้มาในนามพญชนาจริงบบแมนตัวสกุลนังนั้นมันจึงสามารถสกุลได้ สวนตัวเยว่อตัวว่อตัวมอในสลาพิเศษในเมีนมาในพยันสนะมาในตัวสะกดมันจึงบวสามารถับตัวสะกดอื่นได้สรุปสุดท้ายเป็นอย่าง จึงมีชุดพิเศษในสลาพิเศษคือสลาไอไออ้าอ่หนึ่งเนมันเป็นสลาเสียงสัตว์คือดังเียว,วสองเมันเป็นเสียงสัว์ที่ควบคุมด้วยสลาที่มีตัวสะกดตัวยอตัวบอตัวมอ อยู่น้ำมันให้เป็นไอไออาอ่ำสามตตัดสินสีถขาดมดแมนมันเป็นสละสมบูรณ์เป็นสละผสมที่อินมโตแล้วที่มีพยัญชนะสะกดแล้วคือดังเห็นอยู่ในหลุมนี้ ไอไอปมนตัวย่อไม่กัาเอาแมนตัววอไม่กันอัมแมนตัวโมไม่กัาเป็นสลักสรนสมบูรณ์มีตัวสะกดอิ่มัตแต่หาจะสังเกตเห็นได้ว่ามันคือการเปิด มการม่กาม่กานลาเราปัจจุบันมีใส่สะพสลาพีเสตนะคือไอไออ้ามส่วนไอัวนแม ขมบริสัยเถื่อปัจจุบันนี้และอัมตัวนี้เอาขมบริษัยเถื่อและอาตัวนี้เอาขงบริสัยเอาใส่เอาตัวนี้แต่ว่าจุทายแมนเปนใสยังใสอ,อยู่ไอตัวนี้ก็ใสอําตัวนี้ก็ใสและอัวแ,และเอาตัวนี้ปนมใสในลักษณะเป็นตัวอัวเป็นสระอัว เข้า,ามาทำกรมพูจักกับสลัวของลาวกับสลัวของไทยหน่อยหนึ่งสลัวของไทยเป็นเขียนนีหมายถึงว่าสอัวนี่ม,มาจากสระบริมาจากตัววอนี่ม,นมาจากสระบริมาจากพยัญชนะ ตัวอนี่มาในานามสระโอขันทาสิเขียนเป็นสากุลคองแมนสระโอมาในานามตัววอและไมกั้างคไม่ามนามสละอะมันก็อ่านออกเป็นอัวคือกันและอัวของเราเอาแมนไม่กง กับตัววอตัววอมาจากในานามสระโอและไม่โกงมาในานามสระโอสระโอมันก็มีสระออยู่ในหันสระอากับสระโอหมายถึงว่าโอหนึ่งมันมาจากสระโอและโอหนึ่งเหมือนมาจากสระโอหมายถึงว่าโอ ผสมอะปว่าโอกับอ่เป็นโอตัวนี้กรรรวมกันมันก็อ่านออกอัวคือคันต่างตวัดตัวนี้มีโอหนึ่งตัวนี้มีสองโอตัวไทยมีโอหนึ่งตัวลาวมีสองโอคนลาวาเอาไม่กง ขัวโดยอยากให้มันไปซับซ้อนครับเข้าของสละเอาจะลุบพ่วมแล้วก็แมนทายคือกันเข้าของสละเอาว,วอตัวนี้แมนมาจากพยัญชนะาวมาจากตัววอแต่ตัวที่เป็นสละอวนี่แมนมาจาก ตัววอมันมาจากสะ,ะโอ